เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bear Haven ทู Night เช่นเดิมนะครับผม คืนที่ห้าแล้ว รอกด
No one has gone that far yet. The subject shows some success. We will increase the difficulty of the tests. We are sure he will not escape.
ตอนนี้น้ำผึ้งผม จากคลิปที่แล้วเลยล่อยหลอ มันล่อยหลอแล้วน้ำผึ้งเหลือสิบสี่กระปุกเท่านั้น ห้องสี่กลับมาได้แล้ว ห้องน้ำเป็นบ้าอะไรกับห้องน้ำถามจริง อืม ขยะแบบนี้มีพลังงาน แน่แน่แน่เลยชัวร์ สี่สามแปดแปด โอ้ เล่นแต่หัววันเลยนะ โอ้โห ไม่ทันอะไรเลย เล่นแต่หัววันเชีย ดูและเริ่มดูและเริ่มเล่นแต่หัววัน วางไว้หนึ่งจุด เผื่อจนตัว โอ้ เฮ้ย มันเล่นแต่หัววันเลยเว้ย เฮ้ย ปิด เช็ด วางไว้หนึ่งจุด เฮ้ย นี่ยังเล่นแต่หัววันเลยเหรอ แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โอเค แกก็เป็นแค่ตุ๊กตา เราไปทางไหนเนี่ย ห้องนี้ โอ้ ขยับ นี่มันเล่นแต่หัววันกันเลยเว้ย หนึ่งห้าหนึ่ง ศิลปะ โอ้ ไอ้นี่ก็มา มันเล่นแต่หัววันเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ตา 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 ตาแดงมาเชียวมึง กด โอ้โห ให้มันจะเล่นตัวหัววันแบบนี้นะ ฆ่ากูเลย ฆ่ากูตัวห้องน้ำอีกแก ออก ถอย ให้ไกล หลบภัยก่อน หลบภัยก่อน หลบก่อน หลบก่อน อีกเครื่อง เกือบเกือบเกือบ ขอเช็คก่อนนะ ห้องสามสี่ ห้องสามแล้วก็ห้องสี่ ถ้าจะเล่นแต่หัววันแบบนี้นะ พูดตรงๆยังไงผมก็ไม่รอด บอกเลย เปอร์เซ็นต์รอดคือน้อยมากอะ ขอเช็คก่อน ปลอดภัย โอเค มีเลขสอง สองการอะไรบางอย่าง สอง เจ็ด สอง หก อย่าคิดว่าข้าไม่เห็นเชียว สอง หก หก เป็ด โอเค แต่ปกติสุขดี ชึบ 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 หลบ เท่านี้ก็ด้วยอะ โอ้โห วางล่อก่อน ขอเช็คดูหน่อย แน่ มีโจทย์ มีโจทย์ มีโจทย์ซะด้วย เราควรไป เราควรไปทางนี้ก่อน เออว่าแต่เราอยู่ส่วนไหนเนี่ย เข้าไม่ได้ ไปเข้าแน่ เออว่าแต่เราอยู่ฟากไหนเนี่ย ห้องที่สองด้วยเหรอ โอ้โห สี่จุด ให้ตายเหอะ ไปจุดที่ปลอดภัยสุดก่อนแล้วกัน สี่ สาม หก สี่ เหลือห้ากระปุกแล้วอะ อะไร โห โหดมากเลยอะ ขอเช็ค โอเค น่าจะปลอดภัย ถ้าผิดพลาดยังไงก็สับตีนอย่างเดียว ศิลปะในการหมออะ ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด เลขสวยเนี่ย ห้องที่สี่กับห้องข้างหน้าเรา ขอเช็คดูก่อนนะ โอ้ มีตีน ไม่เข้า โอ้โห ตีทั้งคู่ ต้องมอบแล้วล่ะ ต้องมอบแล้ว ต้องมอบแล้ว เฮ้ย ข้างหน้าเรามีน้ำผึ้งอยู่นี่นะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ศิล โอ้ ศิลปะ อย่า ไปไกล ไปไกลเลยนะ ไปไกลเลยนะ นี่เป็นคำสั่งฉันนะ สอง ห้าสองแปดห้า โอ้โห ผ่านไหม ผ่านโอ้ย เกือบ เกือบ เกือบตายเมื่อกี้ ขอเช็คของหน่อย เหลือห้ากระปุก โอ้โห ล่อยหล่อเต็มทีแล้ว เอาละครับผม ขอไปฟาร์มนอกรอบก่อนดีกว่า ไปฟาร์มน้ำผึ้งเพิ่ม ไม่งั้นไม่รอดจริงๆแน่ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ